เรารู้หรือเปล่าว่าทำไมมันต้องเป็นรูปซุปแคมเบลทำไมมันต้องเป็นรูปมาริลีนมอนโรทำไมมันถึงต้องเป็นรูปเหมาเจ๋อตุง ซันในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มัน Pop กับรายการ Art History ครับ วันนี้เรากลับมากับศิลปินที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักกันดีครับ หรือต่อให้คุณไม่รู้จักงานศิลปะเลยก็ต้องเคยได้ยินชื่อนี้ หรืออาจจะต้องเคยผ่านตางานของเขาอยู่ดีนะครับ แต่เรารู้หรือเปล่าว่าทำไมมันต้องเป็นรูปซุปแคมเบลทำไมมันต้องเป็นรูปมาริลีนมอนโรทำไมมันถึงต้องเป็นรูปเหมาเจ๋อตุง มันมีเหตุผลของมันครับ Andy Warhol Andy Warhol นะครับมีบทบาทต่องานศิลปะในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับตอนกลางๆขึ้นไปเนี่ยเขาทำให้คำว่า Pop Art นะครับมันถูกรู้จักไปในวงกว้าง แต่จริงๆก็คือมันมีมาก่อนแล้วนะคำว่า Pop Art เนี่ย Andy Warhol นะครับเกิดในปี หนึ่งเก้าสองแปด นะครับพ่อแม่เขาเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเขาย้ายมาจากเชโกสโลวาเกียนะครับย้ายมาอยู่ที่พิตสเบิร์กนะครับซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมแอนดี้เองเนี่ยเขาเป็นลูกคนเล็กสุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ค่อนข้างโดน spoil พอสมควรแหละแล้วก็เขาค่อนข้างจะเป็นเด็กที่มีปัญหานิดนึงนะครับก็คือมักจะแบบอารมณ์เสียหรืออารมณ์ไม่ปกตินะครับแล้วความขี้อายขี้กลัวมากนะครับจนกระทั่งแบบตอนที่เขาไปเรียนหนังสือเนี่ยถึงขนาดว่าโดนแกล้งอย่างหนักนะครับมีครั้งหนึ่งก็คือโดนเด็กผู้หญิงตบปึ๊บจนเขาไม่กล้าไปเรียนหนังสืออีกเลยนะครับถึงกระนั้นนอกจากนั้นเนี่ยแอนดี้เนี่ยเขามีอาการเครียดสูงถึงขนาดว่าไข้ขึ้นผิวสีนี่แบบเปลี่ยนหรือแบบผมร่วงอย่างนี้เลยนะครับอันนั้นเป็นเหตุผลที่ทำให้แอนดี้เนี่ยต้องนอนอยู่บ้านช่วงเวลานั้นเองที่เขาต้องนอนอยู่บ้านเนี่ยเขาก็เปิดวิทยุฟังแล้วก็ดราฟรูปครับดาราที่เขาชอบนะครับซึ่งดาราคนนี้เป็นดาราเด็กชื่อเชอร์รี่เทมเพิลนะครับซึ่งต่อมาก็เป็นดาราดังในฮอลลีวูดแต่ว่าตอนนั้นเขาเป็นดาราเด็กนะครับซึ่งวอร์ฮอลเนี่ยก็คลั่งไคล้ดาราคนนี้มากพอแอนดี้โตขึ้นนะครับเขาก็เรียนจบ high school แล้วก็ไปเรียนต่อที่ The School of Fine Arts นะครับซึ่งปัจจุบันนี้มันกลายเป็นชื่อ Carnegie Mellon University ไปแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยคือที่เดียวกันเลยสมัยที่แอนดี้เรียนอยู่เนี่ยเขาก็เรียกว่าเหมือนเดิมเลยครับเหมือนสมัยเด็กๆก็คือเป็นมนุษย์ที่ไม่เข้าสังคมไม่ยุ่งกับใครแยกตัวไม่สนใจอะไรใครเลยเรียกว่าไม่มีตัวตนเลยก็ว่าได้นะครับคนที่เรียนจบก็อาจจะแบบไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้นี่เรียนรุ่นเดียวกูเหรอวะอะไรเงี้ยแม้แต่ผลงานของแอนดี้เองครับคืองานเขาธรรมดาจนกระทั่งไม่มีใครจดจำได้เลยนะครับในขณะเดียวกันนั่นเองนะครับทางบ้านของแอนดี้เนี่ยก็ต้องหาเงินใช่ไหมพี่ชายสองคนของเขาก็ทำมาหากินโดยการเปิดท้ายขายของส่วนแอนดี้เนี่ยเขาพอเรียนจบก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับสิ่งที่เขาทำได้อย่างเดียวคือวาดรูปเขาก็รับจ้างวาด portrait แบบเร็วๆครับณช่วงเวลานั้นเองเนี่ยเขาเริ่มเห็นว่างานศิลปะเนี่ยมันสามารถแปลงเป็นเงินได้ แล้วเขาก็ค้นพบลายเส้นของเขาแบบหนึ่งด้วย จะอธิบายก็คือสมมุติว่าคุณเขียนหมึกนะบนกระดาษแผ่นหนึ่งนะแล้วก็เอากระดาษเปล่าๆแผ่นนึงมาประกบปุ๊บก็เอาอันนี้ขึ้นมา จะเห็นว่าลายเส้นของอันนี้มันจะแบบขาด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 ไม่ชัดเจน อันนั้นคือสไตล์ของวอร์ฮอลที่ใช้นะครับในช่วงแรกๆ ในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ Andy Warhol เริ่มส่งผลงานตัวเองเข้าไปประกวดในนิทรรศการที่พิตสเบิร์กเอง โดยผลงานเนี้ยชื่อว่า Nose Picker นะครับ แต่ชื่อจริงๆครับของมันซึ่งมันยาวมากครับ ก็ชื่อ The Board Gave Me My Face But I Can Pick My Own Nose หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ ชื่อมันยาวมากแต่ว่าชื่อง่ายๆก็คือ Nose Picker นั่นแหละ ไอ้ผลงานเนี้ยกรรมการก็ค่อนข้างจะตัดสินยากมาก เพราะว่าฝั่งหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหัวก้าวหน้ามากเลยเว้ย อีกฝั่งรู้สึกว่างานแม่งน่ากลัววะ <laughs> งานอะไรวะ จนสุดท้ายนะครับ ก็เรียกว่างานนี้ก็ไม่ผ่านการคัดเลือกเข้าไป แต่ว่าก็ได้เงินรางวัลปลอบใจไปด้วยนะ ในขณะเดียวกันนั้นเองครับ เพื่อนของเขาฟิลิปเพอร์สตีนะครับ ก็พยายามผลักดันเขานะครับให้วอร์ฮอลเนี่ยคนอย่างแกเนี่ยต้องไปนิวยอร์ก ซึ่งวอร์ฮอลเองก็เดินทางไปนิวยอร์กนะครับ แค่ สอง วันเท่านั้นเขาก็ได้งาน กับ magazine ที่เรียกว่าเป็นหัวใหญ่ก็คือชื่อ Glamour นะครับ ตอนที่เขาสัมภาษณ์งานเนี่ย Art Di เนี่ยก็ถามเขาว่าคุณวาดอะไรได้บ้าง สิ่งที่วอร์ฮอลตอบก็คือเขาวาดได้ทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่ทำให้เขาได้งานนะ ณ เวลานั้นน่ะหน้าที่ของวอร์ฮอลก็คือวาดภาพประกอบ ต้องนึกก่อนนะครับว่าสมัยนั้นน่ะงานพิมพ์มันคนละเรื่องกับยุคนี้เลยนะ การที่เราจะทำ illust หรือจะทำฟอนต์อะไรที่แบบแปลกประหลาดขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องถูกวาดด้วยมือนะครับ ซึ่งนั่นน่ะคือหน้าที่ของวอร์ฮอลนะครับเขาทำงานอยู่พักใหญ่เลย ก็เรียกว่าได้เงินเป็นกอบเป็นกำแล้วเขาก็ชวนแม่ของเขานะครับมาที่นิวยอร์กจริงลืมเล่าไปอย่างหนึ่งก็คือแม่ของวอร์ฮอลเนี่ยค่อนข้างจะมีอิทธิพลต่อวอร์ฮอลมากๆเลยนะครับสมัยตอนเด็กๆเนี่ยสิ่งที่ทำให้วอร์ฮอลเนี่ยทำชิ้นงานที่เป็นซุปแคมเบลเนี่ยเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยวอร์ฮอลชอบกินซุปแคมเบลมากๆนะครับแล้วพอกินเสร็จเนี่ยกระป๋องเปล่าๆเนี่ยแม่เขาก็จะจัดดอกไม้อย่างสวยงามนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่วอร์ฮอลซึมซับเรื่องพวกนี้เข้าไป ทีนี้พอวอร์ฮอลรู้สึกว่าตัวเองมีงานเยอะใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าตัวเองจะเปิดบริษัทขึ้นมา ตอนปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับพอเขาตั้งบริษัทมาปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดนะครับเขาคิดว่าเขาสามารถเปิดบริษัทแล้วก็รับงานจาก magazine แฟชั่นต่างๆนั่นนี่แต่ปรากฏแล้วในธุรกิจแฟชั่นมันไม่ได้ต้องการแบบนั้น ก็ทำให้บริษัทเขาล้มเหลว สิ่งที่ล้มเหลวไม่ใช่แค่ล้มเหลวเท่านั้นนะครับทำให้วอร์ฮอลเองเนี่ยสูญเสียเงินไปเป็นจำนวนมากนะครับเขาก็ต้องกอบกู้ตัวเองขึ้นมา แต่ก็ด้วยสิ่งหนึ่งที่มันทำให้เขามี willing ที่จะแบบพยายามขึ้นมามากๆ ก็คือวอร์ฮอลเนี่ยจริงๆเขาเสพติดความแบบหรูหราฟู่ฟ้าประมาณนี้นะครับก็เลยทำให้เขายิ่งมีความพยายามที่จะหาเงินขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองยกระดับตัวเองขึ้นมาให้ได้ ในยุค ห้าสิบ นะครับจริงๆแล้วในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของงานศิลปะแบบ abstract อยู่ยังไม่ก้าวข้ามมาสู่ pop art จริงๆ ศิลปินอย่างมาร์ค รอตโกหรือเจสันโพล็อกนะครับซึ่งเป็น leader ในแนวทางของ abstract ในยุคกลางของ ยุค ห้าสิบ นะครับ แต่แอนดี้เองเนี่ยค่อนข้างต่อต้านงาน abstract อย่างมากนะครับ คือคนเริ่มแบบเบื่อกับมันนะครับในการตีความหรือความยุ่งเหยิงของมันก็ตาม ความพยายามของแอนดี้ณขณะนั้นก็เลยคิดว่าฉันจะต้องพัฒนางานของตัวเองเพื่อสู้กับงานแบบ abstract ให้ได้ ในขณะนั้นเองเนี่ยแอนดี้แม้ว่าเขาจะทำงานวาดภาพประกอบเพื่อจะหาเงิน แต่ถึงจุดหนึ่งอ่ะแอนดี้เขามองเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่เป้าหมายของเขา เป้าหมายของเขาจริงๆ คือการเป็นศิลปินเต็มตัวนะครับ ก็คือทิ้งงานทุกอย่างที่มันเป็น illust แล้วมุ่งตรงสู่การเป็นศิลปิน โดยมีความตั้งใจว่าเขาจะต้องเอางานของเขาเนี่ยไปโชว์ที่แกลเลอรี่ที่ชื่อว่า Leo Castelli นะครับ ซึ่งณเวลานั้นเป็นแกลเลอรี่ใหม่ แล้วก็เป็นเป็นแกลเลอรี่ที่โด่งดัง ฉะนั้นแอนดี้มีความตั้งใจมากๆที่จะแบบพางานตัวเองไปสู่ที่แกลเลอรี่นี้ให้ได้ สิ่งหนึ่งที่วอร์ฮอลเริ่มสังเกตเห็นก็คืออเมริกาเนี่ยเริ่มกลับมาเบ่งบานอีกครั้งหลังจากวิกฤตการณ์ Great Depression นะเขาเริ่มสังเกตว่าคนอเมริกาเริ่มกลับมา มีเงินเริ่มกลับมาใช้จ่าย มันเริ่มมีการผลิตสินค้าออกมาแบบจำนวนมาก มีสินค้าฟุ่มเฟือยมากขึ้นพูดง่ายๆ เขาก็เลยคิดว่างานของเขาเนี่ยมันเป็นงานที่ควรจะต้องสะท้อนความเป็นบริโภคนิยมนะครับ แล้วก็ดูฟู่ฟ้า ดูเรียกร้องความสนใจเหมือนกับสินค้าพวกนี้แหละ มันสะท้อนออกมาในเรื่องเดียวกัน และนี่แหละคือจุดเริ่มต้นของงาน Pop Art ของแอนดี้นะครับ ซึ่งณเวลานี้เองนะครับ งานศิลปะเนี่ยมันก็เริ่มเปลี่ยนทิศทางจาก Abstract มาสู่ Pop Art แล้ว โดยแบบมีศิลปินหัวก้าวหน้าเป็นผู้บุกเบิกงาน Pop Art มาก่อนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Jasper Johns หรืองานอย่างโรเบิร์ต รอชเชนเบิร์กนะครับ ซึ่งงานเนี้ยก็คือเขาจะใช้งาน collage นะครับผสมกับสีอะไรซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันก็ดูคลับคล้ายคลับคลากับงานของ Andy Warhol ในเวลาต่อมาด้วยนั่นแหละ ซึ่งงานพวกนี้มันจะถูก push ลงไปในแกลเลอรี่ใหญ่ๆ มันทำให้ทิศทางของงาน art เนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแอนดี้เองเนี่ยเขารู้สึกว่าเขายังไม่เคยพาตัวเองไปสู่สนามใหญ่ทำได้อย่างมากก็แค่แกลเลอรี่เล็กๆนะครับก็คือร้าน The Serendipity นะครับซึ่งร้านนี้เนี่ยคือที่ที่เขาได้ทดลองแสดงงาน แต่ความสำเร็จของวอร์ฮอลที่แท้จริงมันกำลังจะเริ่มขึ้นครับในปี หนึ่งเก้าหกสอง วอร์ฮอลทดลองวาดขวดโค้กนี่แหละขึ้นมา สอง แบบอยู่ในใบเดียวกัน แบบหนึ่งเนี่ยมันเป็นลายเส้นที่ชัดเจน ส่วนอีกข้างนึงเนี่ยเป็นโค้กแบบ abstract แล้วเขาก็ได้ชวนนะครับผู้กำกับหนังคนนี้มาดูงานของเขาแล้วก็ให้วิพากษ์วิจารณ์ แน่นอนว่าผู้กำกับคนนี้ก็บอกว่าไอ้ abstract เนี่ยมึงทิ้งไปเลย แต่ไอ้ลายเส้นเนี่ยดีมากเลยเอาอันเนี้ยไปใช้ ซึ่งตรงจุดนั้นเองนะครับไอ้ขวดโค้กเนี่ยนะมันเลยกลายเป็นจุดกำเนิดลายเส้นแบบวอร์ฮอลที่ถูกใช้ต่อๆมานะครับในยุค หกสิบ เนี่ยเขาก็เริ่มคิดว่าการที่เขาจะแบบ push ตัวเองขึ้นมาอยู่ในวงสังคม มันไม่ใช่แค่ผลงาน แต่ว่ามันจะต้องเกิดจากภาพลักษณ์ที่ดี วิธีการเข้าหาสังคม ซึ่งเขามีปัญหามาตั้งแต่เด็กๆนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนตัวเอง ใหม่ ตั้งแต่ลุคของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมที่ดูยุ่งๆเนี่ยจริงๆแล้วคือวิกผมนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขามีปัญหาตั้งแต่เด็กๆเสื้อแจ็คเก็ตแว่นสีดำที่เราเห็น หรือแม้กระทั่งการเข้าหาสังคม มันก็ดูแบบพยายามเข้าไปสู่สังคมไฮโซ สังคมที่คนมีชื่อเสียงเซเลบริตี้แล้วก็เข้าไปทักทายกันแบบกอดอะไรอย่างเงี้ยก็ Andy Warhol เนี่ยพยายามทำตัวเองเพื่อจะเข้าไปสู่รูปแบบนั้น ซึ่งผลมันก็ได้ผลซะด้วยประเด็นคือก็ทำให้คนรู้จักเขาจริงๆนะครับแล้วก็เรียกว่าอะไรที่ป๊อปณเวลานั้นน่ะวอร์ฮอลทำหมดเลย จนณจุดหนึ่งอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่างานเขาอ่ะมันจะไปทางไหนต่อเขาก็คุยกับเจ้าของแกลเลอรี่คนหนึ่งระหว่างที่คุยกันเนี่ยเขาก็ถามมาริโอเลโตว่าเนี่ยผมจะให้เงินคุณ ห้าสิบ เหรียญคุณบอกได้ไหมว่าผมควรทำอะไรต่อไปมาริโอก็ถามกลับไปที่ Andy Warhol ว่าแล้วอะไรที่คุณชอบมากที่สุดล่ะวอร์ฮอลก็บอกว่าซุปแคมเบลกับเงิน นี่คือ สอง อย่างที่เขาชอบที่สุด นั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับของผลงานที่เราได้เห็นกัน ในตอนต้นยุค หกสิบ นะครับหลังจากที่มันมีคำถามว่าอะไรที่เขาชอบมากที่สุดเขาก็เลยค้นพบว่าสิ่งที่เขาควรทำก็คือไอ้ซุปแคมเบลที่ว่านี่แหละ โดยที่เขาใช้วิธี silkscreen นะครับการที่ทำแบบนี้มันทำให้งานมันดูไม่เนี้ยบไม่ตรง หรืออะไรอย่างเงี้ยเปิดๆมันก็กลายเป็นสไตล์ของเขานะครับเขามองว่าไอ้สิ่งนี้มันล้อไปกับความเป็นบริโภคนิยมในยุคนั้น แล้วไอ้ศิลปะของเขาอ่ะเขาก็เรียกมันว่าคือศิลปะนิยม คือ pop art มันก็คือการที่ทำให้ศิลปะมันกลายเป็นสิ่งที่คนนิยมเหมือนกันนึกออกไหมคือทำให้เป็นของขายชนิดหนึ่งนั่นแหละ นี่คือไอเดียของ Andy Warhol นะ การที่แอนดี้เนี่ยเขาพยายามทำงานที่ pop art มากๆ หมายถึงว่าเกิดอะไรขึ้นในสังคมในโลกเนี่ยเขาต้องเกาะกระแสตลอดเนี่ยมันชัดเจนมากอย่างเช่น การที่เราได้เห็นรูปมาริลีนมอนโรเนี่ยมันเกิดจากว่าณปีที่มาริลีนมอนโรตายนะครับก็คือปี หนึ่งเก้าหกสองเนี่ยแน่นอนสิ่งที่แอนดี้จะทำก็คือรีบเอารูปมาริลีนมอนโรนะครับมาทำ silkscreen แบบที่เราเห็นเห็นกันนั่นแหละ แล้วก็โชว์ผลงาน โดยพยายามว่า tribute อะไรก็ตามนั่นแหละ แต่เนี่ยคือวิธีการของ Andy Warhol คือเกาะกระแสทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะครับซึ่งรูปของมาริลีนมอนโรอันเนี้ยถูกผลิตออกมา ยี่สิบ เวอร์ชันนะครับ แต่ละรูปเนี่ยมีราคาสูง ยี่สิบแปด ล้านเหรียญนะครับ เรียกว่า art นิยมมาก ๆ หลังจากที่แอนดี้ได้พาผลงานพวกนี้ให้โด่งดังขึ้นมาแล้วนะครับ มันก็ทำให้กระแส pop art เนี่ยกลายเป็น mainstream ไปแล้ว ศิลปินอย่างลอยเลสเทนสตีนนะครับ เรียกว่าเป็นแถวหน้าของงาน pop art นะครับ เราจะรู้จักงานของเขาจากการที่เขาเอาการ์ตูนนะครับ ก็คือพวก comic ของฝรั่งเราจะเคยเห็นแน่ๆ พวกแบทแมนซูเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยเอามาขยายนะครับ เป็นงานจุดแล้วรวมกันมันก็จะหน้าตาเหมือนเป็น comic ถ้าเราเห็นเราก็จะแบบอ๋อมากเลย อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่ดังนะครับ ศิลปินพวกนี้นะครับจะถูกเรียกว่า New Realist นะครับ ก็คือผู้ที่แสดงความจริงในรูปแบบใหม่นะครับ อย่างที่บอกว่าโลกมันเปลี่ยนไปสู่ทุนนิยมอย่างชัดเจนแล้ว ปี หนึ่ง หนึ่งเก้าหกสี่ นะครับวอร์ฮอลก็ซื้อโรงงานโรงงานหนึ่งที่ Union Square เพื่อจะทำเป็นที่อยู่นะครับ แล้วก็ทำเป็นแกลเลอรี่ตัวเองด้วย ในนั้นมันก็จะแบบเอาของที่แบบบริโภคนิยมมากอะ่ะ พวกกระป๋อง พวกกล่องอาหารอะไรต่างๆ มาซ้อนจำนวนมากๆเลยนะครับ มันก็กลายเป็นงาน installation ของเขาไป คือเขาจะสร้างงานจากที่นี่เป็นหลัก ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ นั่นเองนะครับ วอร์ฮอลก็ผลิตงานที่ชื่อว่า Flowers at the Musée d'Art Muséana de la Ville de Paris นะครับไม่รู้อ่านถูกเปล่าเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ซึ่งเขาวาดเป็นรูปดอกไม้ครับจำนวน สี่ร้อย ภาพนะครับเต็มไปหมดเลยเต็มแกลเลอรี่เลยครับ พร้อมกับการประกาศว่าเขาจะเลิกผลิตงานวาดแล้วหันไปสู่การทำงานศิลปะประเภทภาพยนตร์แน่นอนว่าณเวลานั้นนะเขาโด่งดังแล้ว การที่เขาหันมาทำหนังเนี่ยคนก็หันมาสนใจ และงานของเขาเนี่ยก็คือตั้งใจจะให้มันมีคนวิพากษ์วิจารณ์มันเหมือนแบบต้องการให้คนด่าต้องการให้คนอะไรสักอย่างหนึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยงานหนังเนี่ยของ Andy Warhol ก็จะมีใจความหนึ่งก็คือเขาจะมักจะเล่นกับเวลา อย่างเช่นจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พูดถึงตึกขนาดใหญ่ครับตึกสูงที่อยู่ๆมันก็หายไปหกชั่วโมงอย่างเงี้ยเป็นต้น มันก็จะมีแนวทางของการที่เป็นหนังยุค สามสิบ มาบวกกับงาน conceptual ประมาณนี้นะครับ ปี หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ เรื่องที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น วาเลรี่โซลานัสนะครับ ซึ่งเธอเป็นนักเขียนบทอยู่ๆ เธอก็เดินเข้าไปในโรงงานของแอนดี้เลยครับ แล้วก็เข้าไปประกบติดเอาปืนยิงแอนดี้อย่างจังนะครับ สามนัดนะครับ เธอบอกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเพื่อจะให้เป็นการโปรโมทหนังใหม่ของเธอนะครับแอนดี้เข้าผ่าตัดนะครับก็โชคดีที่ไม่ตายนะครับก็รอดตายมาได้ข้ามมาในยุค เจ็ดสิบ นะครับวอร์ฮอลเนี่ยเขาได้ไปที่ปารีสแล้วถ้าใครรู้จักซองเทอร์ปอมเปดูนะครับซึ่งเป็นตึกที่เป็นโครงสร้างที่พยายามเอาโครงสร้างจากข้างในมาโชว์ข้างนอกนะพอเขาได้เห็นสิ่งนี้ปุ๊บอ่ะมันเหมือนแบบกระตุ้นให้เขารู้สึกว่าอยากกลับมาทำงานวาดอีกครั้งหนึ่งแอนดี้เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับเขาก็ยังมีความต่อต้าน abstract มากแล้วเขาก็คิดวิธีของเขาอันใหม่ขึ้นมาถูกเรียกว่า oxidation painting นะครับจริงๆมันก็คือเขาเอาฉี่เนี่ยครับซึ่งมันเป็นกรดใช่ไหมเอามาใช้กับเหล็กในชนิดต่างๆเพื่อให้มันเกิดการกัดแล้วก็มีผลต่างๆเป็นภาพต่างๆในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับเขาทำสัญญาเพื่อจะสร้างผลงานเกี่ยวกับศาสนาชิ้นหนึ่งนะครับโดยอ้างอิงกับงานที่ชื่อว่า The Last Supper นะแต่ปรากฏว่าในปีเดียวกันนั่นเองครับอยู่ๆแอนดี้ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับถุงน้ำดีนะครับก็ต้องเข้าไปผ่าตัดท้ายที่สุดแล้วแอนดี้วอร์ฮอลก็เสียชีวิตลงนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับซึ่งรวมอายุแล้วแอนดี้วอร์ฮอลอายุทั้งหมด ห้าสิบแปด ปีเท่านั้นเอง ด้วยความที่เหมือนเขาเกิดมาเพื่อสร้างศิลปะนิยมอะ pop art มากๆ แค่ สิบ วันหลังจากที่เขาตายนะครับ ผลงานศิลปะของเขาเนี่ยก็ถูกทยอยออกมาขายเลยทันทีนะครับ และแต่ละชิ้นเนี่ยมันมีมูลค่าสูงมากนะครับ เรียกว่าในช่วงแรกเนี่ยบางชิ้นทำเงินไปถึงแบบ ร้อย ล้านเหรียญแค่ยุค แปดสิบ ก็มีราคาขนาดนี้แล้ว มันเหมือนกับว่าเขาเกิดมาเพื่อโลกทุนนิยมจริงๆอ่ะคือแม้กระทั่งงานศิลปะของเขามันก็ถูกสร้างให้กลายเป็นสินค้าประเภทหนึ่ง ก็จบแล้วสำหรับเรื่องของ Andy Warhol เราจะเห็นว่าอันนี้เป็นอีกแนวทางหนึ่งของศิลปินที่ชัดเจนมากว่าอยากจะผลักดันตัวเอง อยากจะมี feeling ตัวเองให้แบบว่าเป็นคน cool ๆ chic ๆขึ้นมานะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นอะไรอย่างนี้บ่อยๆ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ